สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ วันนี้บ้านใครมีแมลงสาบตามท่อขึ้นตามท่อบ้าง อยากจะ กำจัดใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากจะไปซื้อตัวยา ใช่ไหม ไม่อยากจะเสียเงินนะครับในการซื้อตัวยา เพื่อนๆ นี่เตรียมตัวนี้มาเลย ข้าวเปล่า ยากันยุง ดินสอพอง ดินสอพองประมาณเนี่ยประมาณเขียวประมาณนี้พอ ครับไม่ต้องเยอะ ต้องการทำเยอะก็เพิ่มปริมาณของข้าวไป เราต้องนำมาขยำนะ ผสมละลายเข้ากับดินสอพอง แช่ให้เปื่อยนะ ใส่ไปด้วย แบบนี้ แล้วก็บีบผสมกันเข้าไปเลย ม้วนอย่างนี้ บีบไว้อย่างนี้เลย นี่นะครับ แล้วแมลงสาบก็จะขึ้นมากินมาไต่เองนะ อยากจะกำจัดแมลงสาบแต่ยังหาวิธีการทำไม่ได้ก็ ทำขั้นตอนที่ผมแนะนำนี้ไม่ได้ไปใช้ได้เลยนะครับ